ไอ้โฟฟิกอ่ะสิบซิกไนอีวักอ่ะ
เกมมาเก๊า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 มาดามมาเก๊าโอเคมาเดี๋ยวเกมนี้เราอยู่นานๆกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเกมนี้อยู่นานๆนานๆนานๆกันหน่อยไปโอเคมา เกมเกมนี้ตลาดน้ำโอเคได้ครับผมแต่เกมนี้ปั่นสัก bet เก้าสิบ สามสิบทีตาม step เหมือนเดิม ตาม step เหมือนเดิม มาเกาหลังครับมือมาเกาหลังสองแต่คันหลังนะอือฮึ แต่การปั่นจะเบิกไปในวันเนี้ย <coughs> เกมนี้ก็ scatter สี่ตัวท่านผู้ชมปั่นเข้าฟรีเกมนะ อ่าลูกเต๋าสาม เป็นชิปแทนมา กันดากอยากล้างประตูหลังอ่าฮะ จะหลุดจะรั่วเดี๋ยวเราซื้อเกมเกมนี้นะครับท่านท่านผู้ชมนะเดี๋ยวปิดรับออเดอร์เลยเรา ซื้อเกมนี้เราแจกกันมาเลยนะ ลั่นกันเลยเกมนี้ก็อยากจะลั่นเหมือนกันนะ เกมนี้ผมเองก็ชอบนะส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันไม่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 แย่ เราลองแบบเล่นเอากำไรร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดีท่านผู้ชมนะอยู่กับมันนานๆอยู่กับมันจนกว่ามันจะแตกจนกว่ามันจะกำไรอ่ะ แต่ถ้าหากว่าวันนี้มันมาหลายๆเกมผมบอกเลยว่าว้า ไอ้บ้าขนาดคนที่เกลือที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แม่งยังกำไรวันเนี้ย วันนี้ที่กลับมาทวงบัลลังก์แล้วว่าโทษทีอือหือบัลลังก์เอาจริงอ่ะเอาตรงๆเอาจริงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเองเห็นตัวเองขาดทุนหลายวันผมเองแบบรับตัวเองไม่ได้ผมเองเลยเอาจริงเลยแบบกำไรหนักท่านผู้ชมวันวันนี้นะ ก็ไม่ต้องห่วงกันหรอก ผมเองก็เกลือให้คนดูได้เห็นกันขำๆอาหารนั่นแหละคนดูต้องซีเรียสกันหรอกนะ เออโอเคป่ะ อ่าเอาจริงก็จะลักษณะประมาณนี้กำไรแสนหนึ่งท่านผู้ชมตอนนี้เราว้าวมากันต่อโอเคมา วันนี้ได้ขิงเลยครับอ่าฮะอ่ามาเจ้าขามาด้วยท่านผู้ชมมาสักอันหนึ่งกระตูงลูกเต๋าคนหนึ่งไม่มาว่ะ เดี๋ยวนี้ผมชอบอย่างหนึ่งโอเคไปครับผมตัวเลขหลักร้อย ตัวเลขหลักร้อยจัดไปจัดไป ขอสักสองร้อยยี่สิบไลค์หน่อยนะครับท่านผู้ชมนะตองสองเขาบอกว่าสยองขวัญหรือเปล่า ยิ่งไหลยิ่งดีเกมแบบเนี้ยยิ่งไหลยิ่งดียิ่งไหลยิ่งดีวันวันเนี้ย โอเค เจ หนึ่ง เจ หนึ่ง เจ สิบว่ะมันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีก็วายเต็มจอสวยครับเพื่อน เอ สาม เจ หนึ่ง โอ้ยมันน่าได้น่าโดนนั่นในเกม ขาดอย่างละหนึ่งช่องไอ้บ้าไอ้ชิปหนึ่งไม่มามาชิปไม่มาแปลว่าชิกหายแล้ว เป่าเป่าแบงค์ไม่มา ไม่ไหล ฟอร์มูล่าวันแถวสามโอ้ โหวายสวยครับผมเป็นยังไงครับผมสามพันหกร้อยชิปแล้วสองชิปนั่นแหละเกมสวยครับผมจังวันนี้ขอคิวแล้วสองคิวคิวเป็นลูกเต๋าแทนต้องอูตอนนี้ big win แล้วจมคืนทุนพันผู้ชมห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า super mega win เยตาเคว้าวชายโหแล้วเออ ว้าวโอโดใหญ่เฮ้ยโยใหญ่จริงๆหรือเปล่า จริงสิครับผม เอ่อ ยังไงต่อ เค เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับ เอ็ม เค ครับผมน้องชาย อะไรวะเนี่ย เอ็ม เค เออ K เอาสามมาดีกัน K อุ้ยลูกเต๋าสวย เก็บคุณมาก่อน เค สามมามับเป็นตัว เจ เจ ก็ไม่ได้แย่เก็บคุณมาก่อน เค สาม รอช็อตที่ตัว Y ล็อกอยู่ท่านผู้ชมรอช็อตตัว Y ล็อกแม่งลั่นแน่ๆบอกแค่นั้นลั่นแน่ๆช็อต Y ล็อกลั่นแน่ๆ และตัวเลขหลักร้อยออกมาเป็นตัวเลขสี่ว่ะเฮ้ย เลขสี่ว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเลขสี่เรายิ่งทายกันเยอะนะท่านผู้ชมนะ เออไม่เป็นไรไอโอกำไรแล้ววันนี้ ประหยัดสาที่ bet สามร้อยยี่สิบกันไปต่อที่สามสิบหมุนเผื่อฟุกเข้าฟงเข้าฟรี bet น้องๆหนักๆอีกท่านผู้ชมนะ เวลาเอา ได้กินแปลกๆเว้ยเว้ยเว้ยกินกินกินอุ้ยเอาแล้วปั่นเข้าฟรี scatter bet สามร้อยยี่สิบท่านผู้ชมนะว้า มึงเจอกูแน่เกมมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่เกมมึงเจอกูแน่เอาแล้วหลอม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  เอาอ่างเปาฟรีไปนะครับคนที่ทายเลขสี่เข้ามานะจัดกันเข้าไปหนึ่ง step จัดกันเข้าไปหนึ่ง step ท่านผู้ชมนะตัวเอง เอาไปอ่างเปาฟรีเอาไปอ่างเปาฟรีกันนะครับอ่าฮะ เฮ้ยขอไหลหน่อยเกมอย่าไหลทิ้งขอไหลหมายถึงแบบไหลเก็บตัวคุณไปเรื่อยๆนะเกมไม่ใช่ไหลทิ้งนะครับท่านผู้ชมนะยังไงต่อครับมาแน่แม่จ๋าจัดไปครับแม่จ๋าแม่จ๋ารอบนี้แตกสามหมื่นครับเฮีย สามหมื่นยังน้อยไปคุณดูครับเออเอาสามสิบได้ไหมหนักกว่าเดิมครับผม สิบสามมา สิบสามโอ้โหแต่ว่า เออขอ A ทั้งสองตัว K แถวหนึ่งมา K แถวหนึ่งอู้หู K ไม่มาแถวหนึ่งไอ้บ้าเอ้ยอยากได้ อยากได้วานล็อกว่าคุณดูตัวชูโรงของเกมเกมนี้ก็คือวานล็อกนะครับสำหรับเกมมาเอ่อ Dream of Macau นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โหไอ้บ้าเออสวัสดีครับกิจกรรมทำงานครับผม พี เอ็ม Spoil เอ่อ พี เอ็ม เอง ที่กำลังจัดกิจกรรมอยู่น้องชายโอเค เค หนึ่ง เจ สอง โอเคสวยครับผม เค หนึ่ง เค หนึ่ง เจ สอง นาฬิกาหนึ่งสวยครับเพื่อนดี สิบ หนึ่ง เจ สอง นาฬิกาหนึ่งจัดมาน้องชาย โอ้โหโอเคสองหมื่นสามสวยลั่นกันอยู่ ได้สวยกันอยู่ครับรับอ่างเปาเหมือนแอดพอยต์ไหมครับ จัดไปถามถามน้องฟ้าถามน้องฟ้ามาใหม่ครับผมโอเคเดี๋ยวรอกิจกรรมโอ้โหแล้วสองหมื่นขออนุญาตมาละกัน ว้า หวานเจี๊ยบลั่นๆแล้วครับโอ้ยวันของโอแม่งมาถึงแล้วเว้ย โอ้ยเติมแม่งล้านหนึ่งถ้าเป็นอย่างคุณดูครับ หยอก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 หมดล้านครับนะเติมมาล้านนึงก็หมดล้านนึงนั่นแล้วอะชิปแถวสามสิบแถวหนึ่งรอครับผมนั่นแหละเกมที่ต้องการด้วยด้วยสวยๆ โอ้โหลูกเต๋าแถวสามไม่มาว่ะ โอ้โหดีอีกหน่อยไหมเกมสวยเคแถวสามมาดิเกมแมวเกมแมวได้ครับผมเกมแมวเกมแมวได้ครับผม โอ้ยมันลั่นนะเนี่ยท่านผู้ชมนะเออแตกล้านผมจัดไป ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแล้วขึ้นสองแสนหน่อยได้ไหม หวาน สามหมื่นเอาตรงๆก็ ก็ไม่ได้ขี้ร้ายขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ตึงมันก็ไม่ได้แอคอะไรตอนหรอกมันก็ว้า ปรบมือหน่อยละกัน กระเป๋าสอง แต่ เราไม่ได้ใช้ตัววาย ล็อกเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่คือขนาดไหลธรรมดาขำๆฮาๆนะเนี่ย มันยังกำไรขนาดเนี้ยสิบแล้วหนึ่งมาไม่มาว่ะ ไม่ได้ใช้วายล็อกสักครั้งเลยวายล็อกก็คือวายเหนียวหนึบท่านผู้ชมนะ มันจะมีครั้งในการใช้งานนั่นแหละแต่อยากได้ bet มาอีกสักครั้งมาคนดูครับจะแตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วชิปเตรียมจอข้างนอกก็ลั่นลั่นได้เหมือนกันแต่ตัว แต่ข้างนอกไม่มีตัวคูณมาคนดูโอ้เกมนี้เสียดายนะไม่มีตัวคูณข้างนอก แต่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรก็กำไรอ่ะเอ้ยก็เข้าฟรีได้ครับท่านผู้ชมนะ เจ สองมา scatter สามอะไรนะ scatter สามหมื่นผมเดาถูกเฉยเลยครับเสี่ยโออืมอย่าเรียกพี่ว่าเสี่ยน้องชายกูรู้ พี่รู้สึกแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยแล้วไงต่ออุ้ยวาย ดูดิมันไหลต่อกันอย่างนี้ scatter สามตัวว้าวนอนไม่หลับเลยครับเห็นโอ้กำไรเออสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไปดีกองแข้งมึงอ่ะ เอออย่าร้องดังนะคืนนี้ พอดีว่าเอาจริงไง ก็แตกประมาณนี้ คนดูครับตอนนี้คือโทรศัพท์คือดังไม่คือแบบ คือมีคนโทรมาไม่ไม่หยุดสายเลยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกคือนายอำเภอเขาน่าจะตามผมไปแจ้งเกิดแหละคนดูแต่ผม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 ไม่อยากแจ้งเกิดมันยังไงพอดีว่าติดเล่นเกมอยู่ไง ง่วงปิงปิง ขยับ bet ต่อหน่อยละกันสักสามสิบหมุนนะเผื่อฟงเผื่อฟุก bet ตีล่องสี่ร้อยนั่งล่องให้กันอีกคนดูครับกองช่างอีก สิบชิปต่อสามโอ้แล้ววายเต็มจอขอผู้ยิงเขาหนึ่งลั่นลั่นแม่ไม่มา นึกว่าจะมานึกว่าจะกล้านึกว่าจะจ่าย ขิงเกินขิงเกินเฮ้ยเสียงดังทางบ้านด่าแล้วไม่สนใจครับผมกูมีกูกำไรทำไมอะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเอา เอาตังค์ไปสักสามร้อยไปวางไว้หน้าบ้านอ่ะฮะ คิวหนึ่งหรือ scatter เลยเพื่อนคิวหนึ่งมาแหมไม่เป็นตัวเคสามอุ๊ย มันต้องเข้าแล้วแหละผมว่ามันใช่แล้วแหละดอกดอกดอกนี่แหละมาเลยเกมอุ้ยมันคืออยากเข้าแท้ถ้าคุณดูครับตรงนั้นมันอยากเข้าแล้วเนี่ยขอลงพลมาแต่นะครับได้ครับผมไลฟ์ถึงกี่ทุ่มครับเสียโอ้อย่าเรียกว่าเสียเลยครับคุณดูครับอย่าเรียกว่าเสียเลยได้โปรดเถอะเอาตรงๆเรียกว่าเฮียรู้สึกดีกว่าเลย อือฮะหยอกหยอกเรียกว่าพี่โอคนหล่อคนดอใหญ่อย่างเงี้ยก็ภูมิใจเออ วันไหนเล่นแต่ก็โม้วันไหนเล่นหมดตูดก็อารมณ์เสียอยากให้แอดโอโม้ทุกวันจริงๆเลยครับผม ผมโม้ตรงไหนก่อนไม่ได้โม้คำก็โม้สองคำก็โม้ ทำให้ดูหน่อยครับสักสองแสนหมดภายในห้านาทีทำคนเดียวเลยครับผม เออนึกว่าจะซื้อ กระเช้าให้อ่ะก็ไม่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 แพงไปแพงไปกระเช้าแพงไป <laughs> คนหล่ออ่ะฮะเฮ้ยหล่อหล่อออกการนั้นเนี่ยคุณฟรีไฟ เฮีย bet แสนโอ้ยเศร้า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 เลยเศร้าหยุดทำมันเศร้าหยุดความคิดไว้แค่นั้นคุณดูครับ bet แสนนะฮะ bet แสนแขนไม่ได้จับอะหรอเศร้าเลยหยุดเลยเท่านั้นเลย bet พันบ้าละคุณดูเฮ้ยเชี่ยกูจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กำไรแล้วนะโอนะ ขอยัดเมียมหน่อยแล้วกัน ว้า ต่อไปอะไรต่อไปเกมอะไรครับแอดโอถามน้องฟ้าน้องฟ้าครับส่งคิวเกมให้หน่อยครับผมน้องฟ้า งัวกระโดดหน่อยครับอืม นาฬิกาหนึ่งมา วาย ว้า พี่นาตาบินหน่อยครับจ่าเองฮะโอเคครับคุณจ๋า เรือดำน้ำหน่อยครับไม่ดีหรอกมั้งเคสองต่อสวยเอหนึ่งมา เอเขาหนึ่งมาหน่อยได้ไหมเกมเอหนึ่งมาไม่มีว่ะ มับ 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 สงสัยมันจ่ายเราเราแล้วคุณดูครับเราจะอยู่ต่อจริงปะเนี่ย ฟุกเข้าฟรีเนี่ยเป็นยัง เกมเชิดสิงตัวไม่รู้เกมอะไรท่านผู้ชมนะเกมเชิดสิงตัวเกมนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ Dreams of Macau เราเนี่ยโอ้โหสี่ต่อสองมา โอ้สามตัว โว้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 เบ็ด โอ้ยมันเริ่มแดกแล้วหรือเปล่าเนี่ยคุณดู โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อ bet ร้อยสัก bet เอา bet เก้าสิบตั้งหนึ่งครั้ง bet เก้าสิบ ถ้า bet เก้าสิบกำไรเราจะปั่นต่อที่ bet สี่ร้อยเอ bet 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 หกร้อยแล้วกัน อ้าง bet เก้าสิบกำไรนะแต่ถ้าหากว่าไม่กำไรแล้วก็แค่ชิงท่านผู้ชมครับวัดกันไปโดยการที่เราเป็นการซื้อแล้วกันท่านผู้ชมครับปั่นไอ้ซื้อแล้วกำไรคือเล่นต่อ พอพอครับมันดูแล้วครับ น้องฟ้าสวัสดีครับผมคุณฟิล์มวัดไส้ไก่บอกอ่ะฮะ scatter เข้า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 คนดูบอกขอมันเข้าอย่างที่ว่านั่นแหละท่านผู้ชมนะ เออเสียโอเยอรมันโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นน้องชายพี่ใจแป้วแป้ว เจสามมาเคสองสวยครับเพื่อน คิว สาม เจ สาม สิบสามหรอโอ้หมายกอด สวัสดีครับพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มเขาบอกว่าชื่อฟิล์มนี่มันดอเล็กจริงป่ะน้องชาย พี่ไม่เข้าใจหรอกพี่ไม่เคยชื่อฟิล์มพี่ชื่อโอดอมันใหญ่ตลอดเวลาอ่าฮะ ครับผม เม้นไหนไม่ได้อ่านคอมเมนต์กันเข้ามาใหม่นะครับผมพยายามอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับท่านผู้ชมนะบางครั้งก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับท่านผู้ชมนะเป็ดมันหนักก็ต้องโฟกัสเกมตึงๆแล้วก็อย่าลืมนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงอย่าหาทำตามนะครับท่านผู้ชมนะเข้ามาครั้งลงครั้งแรกก็ กดลงกดไลค์กดไลค์กดเลียกันเด้อ แต่น่าจะไม่แตกแล้วแหละคุณครับถึงเวลาชิงแล้วโอ้โหไอ้บ้าไอ้กูขึ้นสองแสนแม่งกูเหลือแสนหก ตกลงกำไรจริงปะเนี่ยเกมเกมเนี้ย แม่งไปเสียเบ็ดพันนะท่านผู้ชมนะไอ้บ้าเอ้ย ไม่น่าเลยว่ะเรา มีคนบอกว่า แอดโอ หกสิบจริงไหมครับห้าสิบหกครับผมไม่ได้หกสิบครับผมเออห้าหกเองครับผมไม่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 ใหญ่หรอก ห้าหกนี่แหละ เอ่อกระชิปหนึ่งไม่มาว่ะ ใครจะกล้าทำวะครับ bet ตั้งพันไม่ไม่ bet หนึ่ง bet สองก็จะไปหาเล่นกันท่านผู้ชมนะ แล้วใครขอกู bet พันมาเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยกูขาดทุนเลยอ่ะ